โอ้ย มันมีเติมเพชร โอ้ย ปลาค่อใหญ่ โอ้ ปลาค่อใหญ่ ตัวนี้ไม่กินเลย สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวยงช่วงเย็นๆ นะครับ มื้อนี้เฮาสิกินข้าวนอนนานะครับ นี่เหยื่อแมงที่จะใส่มื้อนี้ครับ เหยื่อแมงสะดิ้งครับ กับเบ็ดเฮานะครับ มื้อนี้มันหมาน รอลุ้นมันเด้อครับ มื้อแลงครับ ไป ทำร่วมกับเวลาถึงเนี่ยครับ เกี่ยว เกี่ยวจังนะ ยังเกี่ยวบ่อยู่ นี่ครับ ให้มันแต่ใกล้นั่นนะครับ เห็นบ่ นั่นนะ นี่คือการใส่เหยื่อนะครับ เหยื่อลอยครับ เกี่ยวใต้เหยื่อนะครับนี่ เกี่ยวบางๆ นะครับ ช่วงกลางๆ ครับนี่ แค่นี้พอครับ นิดเดียว มันสิบ่ตายนะครับ แค่นั้นพอ นี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาใส่เบ็ดนำกันครับ พากินปิ้งปลามื้อแลง นะ อันนี้ปลาค่อน้อย นี่เดี๋ยว นี่ก็บ่น้อย เห็นบ่ ของมันเร็วแฮงเลยปลาค่อ เดียว สวบมันบ่ เอา ตัวแรกแห่งมันนะครับ ปลาค่อใหม่ ตัวสมีละ มันเร็วแฮงเลย เหยื่อแมง ครับ ตัวนี้ใส่ตั้งแล้วบ่กี่หลักเลย นี่ ซ้ำนี่
ถืกไฟแฮงแท้
ตัวที่สองติดกันเลย ใกล้ๆ กันเอา ที่เด็ดก็คือละที่เหยื่อเฮา เหยื่อลอย นี่แหละ แบบเดียว ใช่ครับ ไป เดี๋ยวจะพาไปยามทางหน้าครับ ไปเลย มากับสาวหลันครับ ครับ มื้อนี้ใส่อยู่แถวๆ เถียงครับ แถวๆ หม่องเฮาพักเนาะ บ่ไกลนะครับ อยู่ติดกับนาสิล่ะ บรรยากาศดีๆ ครับ ยามได้อยู่หมดคืน
เนี่ย
ถืกตัวน่ะ
ถืกปลาเลยนี่
มาเถอะ ว่าถอดเลย ถอดเบ็ดเลย ถอดเบ็ด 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 ถอดเบ็ดนะ เออ ถอดเบ็ด ดึงออกมา ดึงขึ้นแนวตรง
เกี่ยว ก็ขาเนาะ ปลาบูด
เฮ้ย ตึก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  โอ้ย มันมีเติบเพชร โอ้ย
ปลาหยังวะ
ปลาคอใหญ่
โอ้ ปลาคอใหญ่เลย เร็ว
นี่ครับ มันดิ้นอยู่นี่ กี้นี่ โอ้ ตัวงามครับ ตัวงาม ตัวงามครับตัวนี้ ปลาหลุดเร็วนะครับ ช่อนลูกนี้หลุดเร็วนะครับ โอ้ คอใหญ่แฮงว่ะ มันๆ เด้อ เรื่องนี้เด้อ มาทั้งคืนเด้อ ไป เดี๋ยวครับ นั่น เห็นบ่นั่น
ปลาค่อกำลังใหญ่เนาะ
มันมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย งามอยู่ดูนี่
นี่คือปลาช่อนเนาะ
เห็นตะคอบ่ครับ โอ้ ดิ้นแรง ดูนี่แหละครับ เป็นสองหลังสุดท้ายครับ คู่นี้เป็นไง คู่หู คู่ติด โอ้ ปลามันออกมา ไป ย่ามกลับละครับ ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลย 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 ตัวนี้ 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 ตัวนี้เถอะครับ โอ้โห คือส่ำแขนเลยครับ ไงตัวนี้เถอะตัวนี้ ขย้อนบ่หลุด โอ้ย ตัวใหญ่ปะดอกพุ่น นี่ ปล่อยไปครับ ให้มันไปบอกพ่อมันมากิน <laughs> มื้อแลง มื้อแลง เดี๋ยวพ่อใหญ่สิมา ออกมาเอง นี่มาลอยกินอย่างนี้ล่ะ ตัวหนึ่ง โอ้ย จะเป็นตัวใหญ่โพด ไม่เหลือ ปล่อยไปครับ ถือ ถือ เอาหน่อย โอ้ มีแต่ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ใหญ่เติบอยู่ครับนี่ งามอยู่ ถือแล้ว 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 เสียงนี่แม่นแม่น เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เสียงนี่มันพักกินเบ็ดจะตักละ เสียงดีดจังสิ แต่บ่หัวหลังไหน ข้างหน้านี่มั้ง นี่ดิ นี่ดิ โอ้ย คน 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 อยู่บ่ล่ะ ถือไปเมื่อกี้ ถือตัวนี้ไว้เมื่อกี้เอง โอ้ย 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 นี่ อัน ตัวที่สองครับ ติดกันเลย พี่น้องนี่ โอ้ ใส่ด้วยกันเลย เห็นบ่ครับ ต้องเร็วเลยครับ ได้ยินเสียงนี่เข้ามาเลย บ่ซั้นหลุด ขอบตา มันมาหลังเดียวสองตัวติดเลย ของท่าน้ำไหลครับนี่ หวานสองตัวติดหลังนี่ เสียงปลาตีเบ็ดมันสิดินแห้งเลยครับ เรียบร้อย ดูเก็บกันกำลังตีขึ้นกัน โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ถึงแล้วครับเป็นปะ เหยื่อปลาใส่ง่ายๆ ยามกันอีกรอบครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาครับ
ใช่
ปลาคอ
เออมีแต่ปลาคอเนาะ
เอาเนี่ยมันเงียสลับปลาคอ
บ่
ปลดเลย เอาหัวหาลงเลย ให้เบ็ดให้เสียเบ็ด โอ้ถือกี่ตัวละโอ้ โอ้ตัวใหญ่แห้ง
โอ้โห มันจะรู้
<laughs> ฮะ ตัวงามอยู่ เพียงแต่ว่าก็ได้
กินเลยแค่
ดึงมา เอาละ มาอีกแล้วปล่อยไปเมื่อกี้ไม่แล้วบักนี่บักโตเก่านี่เฮ็ดจังไดดี
อันนี้มันไปอีกฝั่งหนึง อย่าปล่อยกันนะเด้อ
เอายามเลย ปล่อยไปอีกมากินอีก
เฮ้ยรอบนี้กินเขาตาไปเลย ไปฟังพุ่นมันจะสิบ่ลบมากินอีก
โอ้น้องดังตามหลังครับปุ่น
อิหยังขิงค่ะโอ้กบอยู่นี่
ฮะ
กบ
<laughs> ไอ้โอ้ยมันไปกินยังไงวะ คือกบเสย อ่ะ
อืม
โอ้ยปล่อยมันไหมตา
อืม
มันใครอยากได้กบหรอกครับโอ้ตัวใหญ่หมดดอก มันมากกระโดดงับเลยเหรอเนาะ
อืม
ลงไปใกล้ครับ เออ <laughs> อ้าว บิ๊กไซส์
เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห โหดตายเลย
ก็ยังได้อยู่
มาเอาหน่อยนี่
ได้ลุ้นเลยครับหลังนี้ มา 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 โอ้โห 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 อย่างนี้แหละสิ แจ่มเลย ตัวงามอยู่ครับ อันนี้ปลาเข็งใหญ่ครับ นี่ ตัวเป็นไงเลย โอ้ ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อใหญ่ ตัวงามอยู่ครับ ถ้าเล็กกว่านี้เขาจะปล่อยนะครับ หลุดซะแล้ว จมอีกแล้วครับ โอ้โห ครับ เราไปตัวนี้ไปละ งามเลย ขอสักหนึ่งครับ รอบดึก โอ้ บอกเลยบอกว่า เดี๋ยวสองตัวนี่คุ้มเลย เอาไว้นะครับ ฝนตกแฮงครับ ผมจำเป็นต้องเอาเตามาตั้งอยู่จังซี่นะครับ มา มาครับ ปลาค่อตาเกลือครับ รอบดึก รอบดึก ปิกนิกอยู่ข้างเถียงครับ โอ้โห ปลาเฮา หอมๆ เลย หอมๆ ทาเกลือครับ ครับพี่น้องครับ กินข้าวครับ โอ้ย ฝนตกแฮงครับข้างนอกครับนี่ ต้องเข้ามาหลบในฮ่มครับ ปลาค่อฮ้อนๆ เลย เดี๋ยวนะครับเด้อ มา ยอดเลย หอมๆ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน จิ้มแจ่ว โอ้ แซ่บแม่งว่ะ หอม นี่ หอม หอมเลยครับ
สด
ๆ สดจากนา นี่ มีข้าวเหนียวเนาะ นึ่งน้ำปะท่าน ปลามันกินถี่เบิดครับ ย่ำซ่ากับรุ้นเลยอ่ะ อื้อหือ ฝนมาหลา แต่ว่าปลากินปลาบ้านเฮาหลาย
บ่ได้ขายปลาเลย
ในน้ำคลองเนี่ยล่ะ แล้วก็อีกอย่าง ฝนมาหลา เวลาปลา เวลานา ในนามีนะ มันมีเขาแม่นบ่ ปลาก็สามารถได้ไข่ได้ คนบ่สามารถลงไปแทงได้เด้ เช้าแล้วครับ มายามเบ็ดต่อกันครับ ฝนกำลังรินครับ โอ้ หลุดแล้ว หลุดเลย ยังไงแดง ขึ้นมาติละ บ่มีดอกปลาน่ะ มันหลุดไปแล้ว อีกครั้งหนึ่งแต่เช้าเว้ย โอ้ มันน่าหลุดไปแล้ว รับในถือบ่ นี่สิมาจุกหลาย เรียกมาอีกแล้ว โอ้น เฮ้ย ตัวใหญ่นะเว้ย แดง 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 มางมปลาหน่อยดู เดี๋ยวนะ ตัวใหญ่แดง เห็นนะ เอ้ย เอาขึ้นมานะ เร็ว เอาปลาขึ้นมาเร็ว ขอปลาขึ้นเลยครับ ตัวแรกรอบเช้าครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งมันได้ปลดเองมึง บ่ปล่อยดอกตัวนะ โอ้ โอ้ ตัวหนึ่งครับ ตายอีกแล้ว โอ้ ปลาค่อใหญ่ ใหญ่แฮง นี่ โอ้ สุดยอดของความใหญ่เลย โอ้ <laughs> ติดขอบปลาครับเลย ฝนกำลังรินเลยครับ อู้ แล้วน้ำมาแล้ว ฝน ฝน โอ้ย คือว่า อันนี้ปลาเข็งใหญ่ โอ้ นี่ปลาเข็งตัวใหญ่เลยครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ พามายามเบ็ดนะครับ หลายเติบอยู่ครับพี่ ถือว่าเป็นคลิปดีๆ คลิปหนึ่งครับ ที่บ่าวยงและกับสาวหลานหามาฝากนะครับ ครับ ก็มากินสักก็ได้ กดแชร์ กดติดตามช่อง Alangsaon เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยงนำแน่เด้อครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หลายเติบครับ เฮากะปิ้งกินแน่เนาะครับเนาะ เฮ็ดกินแน่ครับ มื้อคืนหลายเติบครับ